อ้าวแล้วทำไมไปไหนหมดแล้วเหลือแต่แบงค์เก่าๆ
มาละลาย อันนี้ผ้าอะไรครับผ้าพันคอ อ๋อ
สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับเราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านกระเหรี่ยงคอยาวอยู่กันที่ห้วยเสือเฒ่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนเราออกเดินทางจากดอยแม่อุคาทุ่งดอกบัวตองกันตั้งแต่เช้า ระหว่างทางเราแวะจิบกาแฟกันที่จุดชมวิวผาบ่อง อยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 19 กิโลเมตร แล้วก็เดินทางต่อพอถึงซุ้มประตูเข้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เลี้ยวซ้ายครับไปประมาณ 5 กิโลเมตรก็จะเข้าสู่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวครับ
อันนี้ขายแล้วครับเนี่ย หรือไม่รู้อะ เอ้ยมาโชว์ โอ้ สติ๊กเกอร์ผู้ที่มาเยือน เพียบ กะเหรี่ยง หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่า ถึงฝรั่งต้องทำสติ๊กเกอร์มาติดมั้ง
บอกให้แม่โทรปิดไอ้นั่นแล้วจบแม่โทรปิด
ติดหรือยัง ของแกงวงเนี่ยนะเปรี้ยว
เดี๋ยว ไปถ่ายกับที่เขา
นี่ไงสนใจเครื่องเงิน
ฮะ
เครื่องเงิน
ไม่
ซ้ายมือ
ไหน
นี่
อ๋อโอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวมาชอบกำไรกำไร
เงินแท้เงิน กำไรอะไรทุบ ปัดลูกปัดอะไร
อาจจะไปก็ไปดิ
เนี่ยกำไรเงินเนี่ย สวย เงินลูกอะไรไม่รู้ กำไรลมฟัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวใบนี้แจ๋วเลย
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวแวะไป ใบนี้แจ๋วเลยนะ
ไหน
นั่นไง
ไหนไหนหมวก
โถ
เนี่ยนะ
เนี่ยอยู่ข้างล่างนี่
อ๋อใบนี้เท่าไหร่ลูก มีข้างล่างมีไหมอ๋อนู่นนู่น อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายรูป หาไม่ถูกสักแดง
เนี่ยเยอะต้องเลือกให้ดี
ซื้อของแพง
อืม
ไก่เราประสานเสียง
ต้องมีตัวในวางไข่ตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
กินเลยนะจ๊ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
งานี่อย่างเนี่ยร้อยนี่อย่าง
งาขาวค่ะ งาขาวงาดำงาขี้ม่อน ชมดูก่อนได้นะคะ
โหล ถ่ายรูปแบบ ได้เปล่า
เพชรอะ
เดี๋ยวมาดูเสื้อสักตัวแล้วก็จับหน่อย เออไม่ได้ใส่เล่นๆนะ ใส่เล่นๆ
เดี๋ยวคุณแม่ขอเดินก่อนนะคะ ค่ะ มา เหมือนมากเลยอะ
ค่ะเหมือนมากเลย ลืมแล้วน้องรักเอาไหมเอาสิ อย่างนั้นมาไม่ถึงนะ
ผ้าถุงทอมือ
โอ้ยหนักขนาดเห็นไหมแล้วลืมเอามาแล้วนะ
สุดยอดเลยพี่หลวง
เอามาครบชุดมาครบเลยไหนๆก็มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวแม่ไม่ถ่ายด้วย
ใจดีอะ
ก็ตัวนี้น้อยนี่อ่ะเจ้าก็ตัว
อันนี้คุณแม่ซื้อไว้ละ2 ชุดแต่ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเดินกันนะคะ
ไป
ขายอันเท่าไหร่อันละ20 บาท
ไปเรื่อยๆไปถึงชุด
ยิงปลายิงปลา เออ
โอ้โห
ยิงคนยิงคน
ยิงปลา
ยิงคน
ขายด้วยเหรอ
อันนี้เท่าไหร่อันไหนจ๊ะ100 บาทค่ะที่100 เดียวค่ะหยิบเอาอันใหม่ได้นะคะ
ลดได้ไหม
ลดไม่ได้นะคะขายถูกแล้วค่ะ
ทุ่งทอมือ
ตอนนี้ไม่ขายแล้ว100 เดียวเออหอมมากเลยค่ะหนูลองดมได้นะคะ
เฮ้ย
ถามได้จ้ะ
อันนู้นอะไร
ต้องค่ะ
ไม้ไผ่
เครื่องรางครับ
พี่คะพี่เอาเจ็บใช่ไหมเหตุผลที่หนูให้ยางใหญ่อ่ะเพราะเด็กเอาไปเล่นหนูกลัวเจ็บแต่ถ้าพี่ก็ไปเอาวงเล็กๆนี้ก็ได้
ถ้าตัวรู้ตรงนี้อันนึงแล้วที่เอาไว้หน้าศาลว่าประตูเวลาลง
บาทเจ้า
อันนี้แบบของเด็ก ก็มี เอามาจากบ้านไปฝากเขา เดี๋ยว เดี๋ยวดูหลายๆนะก่อนนะคะ
นี่เด็กเท่าไหร่แล้วได้แล้ว
แต่ขากลับมาแวะ
มาแล้วเดี๋ยว
พวงกุญแจเป็นผ้าก็มีค่ะ
เดี๋ยวมาแวะเดี๋ยวมาแวะด้วย
สวัสดีจ้า
ถามเราได้นะคะยาหม่องยานวดก็มีนะคะ
ครับ โหนี่ ลายสวยๆทั้งนั้นเลย
เราเบื่อแล้วทั้งตัว เราไม่ได้
เรียบๆไม่มีเหรอ
โอเค
ไม่มีสไตล์เรียบๆนี่
โอ้ยนี่หมวกทอมือ
เดี๋ยว
สีสวยด้วย
ซื้อของแล้วขอถ่ายรูป
เฮ้ยพี่อาร์ต
นะ
กำลังทำเลยอ่ะ
อืมเนื้อทอมือ
กำลัง handmade เลย
นี่
อันนี้ผ้าอะไรครับผ้าพันคอ
หนึ่งสอง
อ๋อ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้กะเหรี่ยงคอยาวสวยๆทั้งนั้นเลย
อืม หน้าตาดีๆทั้งนั้น
ประกวดได้เลยนะเนี่ย
ขอ
<laughs> เออ
เดี๋ยวนี้โอ้โห
นั่งนิดนึงนะคะอ่ะ
จะทายเลย20 บาท
ครับ มา
เดี๋ยวป้ากรุณเนี่ยหนูเห็นดอยแม่อุคออ่ะ
ใช่
ที่หนูถ่ายรูปให้อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวเราจะไป
ว่าเจอ
บ้านรักไทย
เดี๋ยวหนูจะไปดอนปางอุ๋ง
เดี๋ยวเขานั่งฟังอุ่งก่อนเหมือนกัน
แล้วพรุ่งนี้หนูจะไปกินขาหมูบ้านรักไทย
ใช่
นี่จะไปกินก่อน
แผ่นเดียว
แล้วนอนที่ไหนอะคะ
ปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง น่าจะเข้าปางอุ๋งก่อน
เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวเจอกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันปางอุ๋ง
เอาทำ
<laughs> ฮะ
คนเยอะมาก
โอ้โห
ขนาดเมื่อวานว่าไม่ใช่วันหยุด
นี่ก็ไม่ใช่วันหยุด
พรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดยาว
โอ้ เต็นท์เต็มเลยเหรอ
วันหนูเมื่อวานหนูไปถึงประมาณ5 โมง
5 โมงเย็น
เกือบไม่มีที่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถือไหวลบ
อ๋อ
อยากก็เยอะแบบ
อะ
หนูว่าทำได้แค่ผืนเดียวเองนะคะเนี่ย
สีม่วง
ลดหน่อยนะ
เอาอะไรผืนไหม
ค่ะม่วงไหนพี่อาร์ต
ไปเลย
ม่วงไหน
เอากี่ผืนก็เดี๋ยวหนูจะลดให้
อ่า
เราชอบทางเรียบร้อยเนี่ย นะ ลดได้ได้ อ้าวแบงค์ใหม่ๆไปไหนหมดเนี่ยเหลือแต่แบงค์เก่า
อะไรรักแบงค์50ก็ได้
ๆ ถูกนะ
100 บาทค่ะ
สนใจไหมเนี่ย
พี่เลือกได้เลยนะคะ
จะซื้อเป็นที่ระลึกได้
อ๋อ รู้แล้วแต่ยุงมี แต่ยุงมีนะ
ผ้าพันคอครับ
ได้เวลาเราสองคนต้องเดินทางต่อเราเปลี่ยนแผนเล็กน้อยคือตอนแรกเราว่าจะไปกันที่หมู่บ้านรักไทยก่อน แต่เราจะเข้าไปพักกันที่ปางอุ๋งก่อนเพราะได้ข่าวว่าคนมาก ช่วงเช้าเราถึงจะเข้าไปหาอะไรกินกันที่หมู่บ้านรักไทยครับสำหรับตอนนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ พบกันตอนต่อไปนะครับที่ปางอุ๋งสวัสดีครับ